คืนนี้นะสิบห้าค่ำเรื่องเจ็ด
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดแปะชวนพวกเราไป full moon party เหรอ
full moon party อะไร ครึ่งปล่อยผีอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมจะถ่ายจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนนะเป็นนวัตกรรมใหม่ยุคใหม่ของภาพยนตร์พี่
อ๋อแล้วแต่มึงแล้วกันไอ้สัตว์ action
จีเป็นไรอ่ะ
จีเห็นผู้ชายแก่ๆอยู่บนโลงศพ คิดว่าจีบ้าใช่ไหม
คนบ้าน่ารักขนาดนี้ก็ดีดิ น้องจีโดนผีเข้าอีกแล้ววะ
ผีเข้า
ใช่
กูรู้ผีตัวไหนสิงจีนะเว้ยกูไม่คว่ำเลย
อย่าอย่าให้กันนั้นเลย
มันอยู่ข้างหลังกู
ถ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่อย่าเลิงเพ่งปังไปแถวบึงบัวหลังสุสาน
อนาคอนดาแดกพี่เดย์แล้วเฮ้ยไปช่วยพี่เดย์แล้วไปดู
พี่หาอะไรกูพี่เดย์ พี่เดย์โว้ย
โอ้ยมึงจะเล่นอีกแล้วมุกเนี่ย
มันมุกคลาสสิก
จงไปผุดไปเกิดเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
พอจะรู้ทางออกจากสุสานป่ะจ๊ะ
ขับไปให้เลี้ยวขวา
น้องมากับพี่แล้วกันโอเคป่ะ
รอผัวอยู่
ผัวเผลอเมื่อไหร่เจอกันนะจ๊ะน้อง
เยี่ยวแตกทั้งนั้นเฮ้ยเยี่ยวกระเด็น
น้องจีเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ น้องจีโดนผีเข้าอีกแล้ววะ
น้องไม่ใช่เซเว่นนะเว้ยที่ให้เข้าออกเข้าออกได้ตลอดเวลา
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าผัวเผลอเมื่อไหร่อะ เราจะได้เจอกัน